โยโฮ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 เอาละครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เกม Ark Mobile อยู่กับพี่บอสอีกเช่นเคยแล้ววันนี้พี่ก็จะพาทุกคนมาลง dungeon กันนะครับผมเนื่องจากว่ามีน้องๆบางคนเนี่ยบอกว่าพี่ลงเลย Supersonic Chamber เนี่ยดันนี้มันง่ายอยู่ แต่ว่า ดันก่อนมัน easy แต่ว่าดันนี้มัน medium นะ <laughs> แล้ว easy มันก็ค่อนข้างที่จะตึงอยู่นะก่อนหน้านี้แต่ไม่เป็นไรครับลองดูสำหรับในคลิปนี้นะผมได้ไปใส่ skin มาแล้วตัวผมก็เรืองแสงแล้วก็ได้เขาโยมทูตมาด้วยนี่อันนี้คือเป็น skin นะครับผมมันคือไอเอฟเฟกต์อะไรสักอย่างที่จะทำให้เราเนี่ยสว่างนะโดยไม่ต้องเปิดไฟไม่ต้องเปิดคบเพลิงเนื่องจากว่าคลิปเก่าเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมืดมากและผมก็เตรียมชุดเกราะมา2ชุดอีกเช่นเคยไปเดี๋ยวเราไปลุยกันว่าวันนี้จะรอดหรือเปล่าแล้วนี่นะครับผมก็มียา3ตัวที่ผมเอามานะ กูต้องไปทางไหนวะเนี่ย อ๋ออันนี้ก็คือประตูนะครับเรายังไปไม่ได้ต้องไปหากุญแจก่อนเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิด map ดูนะคุณผู้ชมอาจจะมีบางช่วงที่ผมเนี่ยหยุดดู map นะโอเคสำหรับดันแรกใช่ไหมสำหรับห้องแรกที่เราจะเจอก็จะเป็นลาวาเราจะต้องเดินลงลาวานี้ก่อน ออกไป save ก่อนเลยงานนี้ โอเคคุณผู้ชมมาแล้ว ผมนั่งคิดอยู่ประมาณสักพักหนึ่งแล้วนะ ผมว่าความเร็วในตัวละครผมอะ176มันน่าจะโดดไปได้เว้ยดังนั้นเดี๋ยวเราจะมาลองดูกัน ตายไปตายอาจจะปัจจา <laughs> ถึงเฉยเลยว่ะมันถึงได้ไงวะโอเคเดี๋ยวรออีกทีนึงอันนี้มันต้องถึงแหละมันใกล้กว่าตะกี้ วู้ รอดมาได้เฉยเลยคุณผู้ชมใครจะโดดข้ามมากูไม่สนนะกูโดดบินมาเลยไม่จำเป็นต้องใช้ปีกแมงปอด้วยโอเคกดออกไป save ก่อนดีไหมวะไม่เป็นไรครับผมก็ถือซะว่าไปเลยแล้วกันสำหรับห้องแรกก็จะเป็นไอตัวสลาเมนเดอร์ใช่ปะไอตัวเชียนี่โอเคเดี๋ยวมาลุยกันคุณผู้ชมอยู่มุมๆไว้นะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มสู้กันเลยดีกว่าซึ่งไอตรงเนี้ยผมอาจจะตัดโอ้มันวิ่งเร็วจังวะเฮ้ยซึ่งไอตรงเนี้ยเดี๋ยวผมจะตัดออกไปเลยนะคุณผู้ชมใส่เป็นเพลงแทนนะคลิปมันจะได้ไม่ยาวยืดเยื้อโอเค ไหนบอกว่ามันชิวอะเฮ้ยแล้วทำไมไงผมถึงใช้เวลานานซะจริง <laughs> อันที่จริงอะถ้าเกิดว่าผมลงดันนี้ได้นะคุณผู้ชมคนอื่นก็น่าจะลงได้นะเพราะว่าผมเนี่ยไม่ได้เก่งอะไรเลยโอเค เดี๋ยวผมขอดูสักแป๊บหนึ่งนะว่าผมต้องไปเก็บของที่ไหนต่อ โอเคมาตรงนี้ก่อนแล้วกันมาเอาของกิกกี้ก่อนนะครับซึ่งในการลงดันครั้งนี้ถ้าเกิดว่าของมันได้ไม่ดีอะเดี๋ยวผมจะแอบมาลงอีกรอบเดี๋ยวผมจะวนมาลงอีกรอบแหละโอเคแล้วก็มาหารองเท้าเทคนะครับ อันนี้ก็คือค่าเกาะที่เราเหลือนะคุณผู้ชม <laughs> ไอชิบหายเอ้ยใช้เกาะเปลืองมาก โอเค ได้อะไรอันนี้ บลูปิน น่าจะไม่มีแล้วนะผมน่าจะต้องเคลียร์ห้องแมงมุมแล้วก็ไอ้พวกนี้ไปก่อนแล้วค่อยไปเอากุญแจอีกทีนึงโอเคมาทางไหนเนาะมาทางไหนเนาะเอ้ยมาแม่เข้ามุมก่อนเลย
Yeah. <laughs> Unknown Brain. Marvin Devine. I'm saying bye to all the lies and all the times you cried, saying that I wasn't right, yet I was right by your side. You manipulator, playing games, your friends commentators, and I don't know what you say about our private conversations, but it's got them hating. Thanks to all the rumors you be claiming. It's cool, I'm done with you, so they can throw you a celebration. You gon' hate it when you see me with somebody living better. I'm trying to tell you that me just doing me gon' have you jealous.
I know that I gotta stay away from all your games, yeah. I know that I find somebody else to love me one day, yeah. You'll realize the grass ain't greener on the other side, no. You did me dirty for the last time, so now I gotta say goodbye.
ตัวสุดท้ายอย่างนั้นเหรอ ตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายไม่เหรอมึงโอเคค่าสลบขึ้นรัวๆเลยทีนี้เอายังไงล่ะชีวิต สำหรับตรงนี้มีอะไรไหมนี่นะครับผมค่าเกาะที่ผมเหลืออยู่ <laughs> จะถึงห้องบอสไหมวันนี้ไอชิบหายดันนี้มีเจ้าเมกาทีเรียมให้เราสู้ด้วยนะคุณผู้ชมแต่ว่าใครที่ไม่อยากสู้ก็ได้นะจะลงห้องบอสเลยก็ได้หรือว่าใครเนี่ยอยากจะไปเก็บชิปมาชุบก็ได้เหมือนกันนะแต่จะอยู่ห้องท้ายสุดเลยหลังจากสู้กับทีเล็กเสร็จ โอเคเดี๋ยวไปห้องต่อไปกันเลยสู้กับสลามแมนเดอร์แล้วแมงมุมแล้วก็ไปกันต่อ เอ้ยสลบไร bro ลุกขึ้น wake up <laughs> โถชีวิตกูเอายานี้มาทำไมวะเนี่ยเอามาแล้วไม่กิน แต่พูดถึงนะ dungeon นี้กับดักน้อยมากเลยคุณผู้ชม จริงๆ จะมีก็ไอ้ขวานนี่แล้วก็ไอ้กำแพงตึ้มนะครับ ที่มันจะอยู่ระหว่างกำแพงนะ เดี๋ยวผมต้องเช็คแผนที่ดีๆอีกทีหนึ่งอ่ะตรงนี้ขอ save ไอ้พาราเซอร์มึงมายืนบังอะไรของมึงอยู่นี่วะเนี่ย ต้องไปทางไหนอ่ะโอเค มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้เดี๋ยวผมไปเอาของก่อนแล้วกันดูซิว่าจะได้อะไรนะ ก่อนไปเอากุญแจ หรือว่านี่มันเป็นทางไปเอากุญแจวะไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ทางไปเอากุญแจ เพราะว่าทางไปเอากุญแจจะมีกำแพงตึ้มนะครับ นี่โค้งนี้แหละคุณผู้ชมเห็นเขาว่าถ้าเกิดมันตึ้มเดียวเลยเราสามารถวิ่งไปเอากุญแจแล้วก็หันหลังกลับได้เลยนะ เพราะว่าระยะเวลามันค่อนข้างที่จะนานอยู่นะโอเคเดี๋ยวผมขอรอแป๊บหนึ่งนะ ตึ้มสิโว้ยโอเคไปครับจังหวะนี้วิ่งเลยวิ่งไอ้ซาลาแมนเดอร์ตะกี้ตัวใหญ่กว่านี้นี่ วิ่งกลับครับผม สวยทันไหมโดนกูโดนรอด ก็ประมาณนี้ผมจะใส่กอดต่อไปเลยดีไหมต่อไปจะเป็นห้องของเจ้าน้องแองกิโลเลยครับที่ผมดูมาเดี๋ยวเราสามารถเดินถอยหลังแล้วเอามีดฟันได้เลยนะสำหรับเจ้าตัวนี้โอเคอันนี้คือผมตัดมาช่วงนี้เลยนะคุณผู้ชมเพราะผมมองว่ามันก็แค่วนกลับผ่านไอ้ตรงจุดลาวาแล้วก็มาไขกุญแจแค่นั้นเองโอเคเนาะมาสิมาสิไอ้หนุ่มเอ้ย
Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Burning the bridge that keeps us.
I'm here and I'm feeling.
เฮ้ยชิบะจ้า เฮ้ยกว่าจะเคลียร์เสร็จไอ้บ้าเอ้ยห้องนี้มีอะไรให้เก็บเนี่ย สำหรับห้องนี้ก็จะมีของทางฝั่งซ้ายนะครับผมเดี๋ยวผมไปไล่เก็บก่อนแล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนห้องเต่ากันเลยเพราะว่ากล่องเทคก็จะอยู่นั่นนะโอเค มาครับคุณผู้ชมครับถึงห้องเต่ากระดองทุเรียนแล้วนะ เดี๋ยวผมขอเช็คความเรียบร้อยก่อนกินยากินนั่นให้มันเสร็จก่อนนะครับ โอเคได้เลิกแล้วแต่เห็นว่ามันวิ่งช้าอยู่นะใช่ไหมขนาดมันติด speed เดี๋ยวต้องมาลองดูมาเต่าเอ้ยเต่ามันมีสี่ขาสี่ตีนเดินมามันทำหัวผุดผุดโปโปยิงแม่งเลยโอ้โหเลือดเยอะอยู่เนี่ยเลือดหมื่น สิตายมึงตายตายกูเถอะเรียบร้อยสักทีเถอะแม่มเอ้ยกระสุนลูกซองผมเกือบหมดแม่งจะเหลือไว้พอห้องทีเล็กไหมเนี่ยเหลือแค่35นัดเองคุณผู้ชมอย่าหาทำนะครับแม่มกะว่าจะ save ลูกธนูเอาไว้ไปยิงบอสไอ้แมกกาพุนไงโอเคห้องนี้ก็จะเป็นห้องของเทคหลักกับเทครองนะครับไม่รู้ว่าเทคหลักเทครองคืออะไรผมพูดมั่วไปงั้นแหละโอเคเอาเป็นว่าทางฝั่งซ้ายนี้มันจะเป็นของที่มันโชว์อยู่หน้า dungeon นะพวกรองเท้าพวก ดาบพวกอะไรพวกนี้โอเคได้อะไร เทค teleport โอเค อะไรก็เอาตอนนี้เดี๋ยวผมค่อยมาลงอีกทีนึงถ้าเกิดจะหารองเท้าเทคนะครับ อีกตรงนึงอีกตรงนึงอันนี้ได้อะไรเอ่ย Blueprint เอ้ยกู ได้คือมาแล้วเว้ย Blueprint Foundation yes หลังจากที่ผมทำมันหายไปนะ <laughs> น่าจะเป็นเพราะตอนกด craft นะครับผมแล้วว่ามันไม่ได้กด stop อะแต่ผมไปกดหยุดอะไรสักอย่างแล้วมันเป็น drop เว้ย เบลอเหมือนกันนะเว้ยจริงๆกูเนี่ยเบลอจัดๆเลย กับดงกับดักกับดักกับใจไปเลยจ้าไปเลยจ้าก็ยังคงเล่นแบบ play safe เหมือนเดิมนะ โอเคอาจจะพลิ้วนิดหน่อยขึ้นมานิดหน่อยนะแต่ว่าก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะคุณผู้ชมโอ้โหอะไรวะโดนอะไรวะตะกี้สำหรับห้องต่อไปไม่แห่เห็นเกาะแล้วท้อแต่ไม่ต้องห่วงเพราะว่าเราเตรียมมา2เซตนั่นเองถุงมือผมก็ยังไม่ได้ใส่นะคุณผู้ชมเพราะว่าดันตะกี้เต่ามันวิ่งช้าไงกับแองกี้นะนี่ต้องเป็นเขานะครับเปลี่ยนหมวกใหม่ก็ต้องใส่เขาด้วยนะ ไม่งั้นมันไม่เท่มันไม่ได้ช่วยอะไรหรอกแค่มันไม่เท่นะมาครับเดี๋ยวลุยห้อง T-Rex กันเลยไอ้ขี้แอค T-Rex นั่นเองมันจะคำรามก่อนที่มันจะเข้ามาแดกเรานะครับโอเค คำรามไปไอ้น้องคำรามไป ไงล่ะไงล่ะนี่ผมถึงบอกนะครับผมว่าถ้าเกิด T-Rex ข้างนอกมันวิ่งเร็วเหมือนใน dungeon นะบอกเลยว่าลำบาก ก็เข้ามาดิก็เข้ามาวัดกันไปเลยกูไม่สนแล้วเกาะหรือดาบช่างแม่มแล้วทีนี้เฮ้ยสู้จนกระสุนปืนลูกซองหมด ชิบหายคุณผู้ชมแล้วผมเพิ่งนึกได้อะไรรู้ไหมผมไม่ได้เอาขากบมาครับใช่แล้วฮะและบอสที่เราเจออยู่ก็คือบอสพิษแมงกะพรุนไอ้บ้าขออนุญาตออกไป save ก่อนนะคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปลุยกันเลย สวัสดีเจ้าบอสแมงกะพรุนวันนี้แหละคือวันตายของแกนอกจากแกจะเป็นตัวที่รำคาญน่ารำคาญอันดับหนึ่งแล้วในหนองน้ำแกยังมาเป็นบอสอีกงั้นเหรออุ้ยยิงมันไม่โดนแล้วอันนี้มาขึ้นเลยเนี่ยโอเคยิงไปครับคุณผู้ชมครับเมื่อไหร่จะโดนวะไอชิบหายอันนี้ออกซิเจนมีหมดไหมเนี่ยไม่น่าจะหมดใช่ไหมโอเคโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วคุณผู้ชมเนี่ยไม่ได้เอาขากบมาอย่าช็อตตู อย่า โอเคตอนที่โดนช็อตเราสามารถกดกินได้ครับผมโอเคครับ มาเข้ามามึงเข้ามาเลยมึงจะหนีไปไสวะ มานี่สิ yo come on man เอามาหนีทำไม อึ๊บบางทีธนู compound bow มันก็ bug ไม่รู้เป็นหาอะไรนะคุณผู้ชมมันยิงไม่ออกนะ อย่าโอ้โหอีกนัดเดียวโอ้โหแม่เมยกดกดกดกิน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 โอเคดีอยู่ที่ว่าไอยานี้ผมเอามา2ชุดเลยนะคือเอามา200อ่ะไม่รู้ถึงหรือเปล่าน่าจะถึงแหละเข้ามาแม่เข้ามาแม่มึงเข้ามาสิวะมึงรออะไรเฮ้ยถ้าแกไม่เข้ามาหาข้าข้าต่อยแกไม่ได้นะสิเอ้ยต่อยไม่ได้สิมันอยู่ในน้ำต้องธนูยิงโอเคยิงไปยิงไปผมขอใช้สมาธินิดนึงนะคุณผู้ชมอาจจะไม่ค่อยได้พูดมากนะนี่ขนาดไม่ได้พูดมากนะเนี่ยโอเคไล่ยิงแม่งไล่ยิงข้างหลังหลังเข้าโอ้โห assassin เข้าหลังคุณพระช่วยใจเย็นมาพี่ไม่กลัวหรอกพี่กลัวมาเยอะแยกร่างไปอีกมึงจะแยกอะไรบ่อยขนาดนี้เนี่ยมึงดูนารูโตะมากไปหรือเปล่าไอ้น้องเฮ้ยเข้ามาดิเข้ามาคาถานินจาแมงกะพรุนแยกร่าง <laughs> โดนช็อตอีกแล้วอ่ะคุณผู้ชมยากดแบบกดถี่มากเลยนะผมกลัวถ้าเกิดผมสลบนี่จบเลยนะเวลาอาจจะหมดก่อนแล้วเราอาจจะแพ้เลยนะคุณผู้ชมโอเคอ่ะ ไปตัวมันใกล้จะหมดหรือยังเนี่ยใช้เวลานานมากตอนนี้ โอเค โห มึงอยู่นิ่งๆสิวะ โถเอ้ยเราไม่มีขากบเฮ้ยตัวนี้ยาโอเคเริ่มตายแล้วแสดงว่าร่างสุดท้ายแล้วสินะ อยู่ไหนอยู่ไหนหามันอีกตัวนึง เรียบร้อยครับอุ้ยอุ้ยยังมีอีกยังมีอีกยังมีอีก แม่ แกนี่มันแกนี่มัน แกนี่มันโอ้โหมันยิงไม่ออกคุณผู้ชม คือบางทีผมไม่เข้าใจเว้ยว่าธนูมันเป็นอะไรนะมันยิงไม่ออกอะดูดิผมกดแล้วนะ เดี๋ยวสักครู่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 โอเค มาดูน่าจะยิงออกแล้วแหละเนี่ยมันกดกินไม่ได้เว้ยเราต้องโดนช็อตก่อนนะมันถึงจะกดกินได้ผมกลัวผมสลบมากเลยตอนนี้ โอเคเหลือ2ร่างน่าจะหมดละน่าจะหมดละสุดท้ายสุดท้ายจริงสุดท้ายจริง ฮึบ ยังอีกเหรอ อันนี้น่าจะสุดท้ายแล้วสุดท้ายสุดท้ายของสุดท้ายหมดดิวะโอเคเรียบร้อยครับ โอเคฮะคุณผู้ชมครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมก็ได้นะครับผมแล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า See you later bye บ๊ายบาย ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีอย่าลืมรับลูกหมีไปเลี้ยงสักตัวนะครับผมแล้วเจอกัน